ก็ไปเรื่อยเลยลูก
เย้
บอกให้ยิ้มมาทำเปล่าเนี่ย
อ่ะสองนิ้วไปไหนสองนิ้ว
อ่ะตอนนี้
bye bye หน่อย อ้าวสวัสดีสวยๆหน่อยสิ
นี
สวยๆเ
่
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะเก่งจริงๆค่ะ
อ้ยเก่งจังเล ย สวัสดีสวยๆอย่างนี้ไปโรงเรียนได้เลยเนี่ยอ้าวหันไปสวัสดีคุณย่าสิหันไปสวัสดีคุณย่าสวยๆสิ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณย่าบอกเงี้ยอ้าวหันไปสวัสดีคุณป้าเอหน่อยป้าเอหน่อยเร็ว
เก่งจังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
ค่ะเก่งจังเลยค่ะ เก่งจัง
อ่ะขยับไปอีกเร็วจะได้มองเห็นหมดตัวเร็วถอยไปอีก
สวยจัง
ถอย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 หลังถอยหลัง
ถอยไปอีกลูกถอยไปอีก ถอยไปถอยไปถอยไปมันมองไม่เห็น
โอ้ยนักเรียนโรงเรียนจิตรเกษมนี่เก่ง
หนูมาใกล้เกินไปแล้วมัน
เก่งจริงๆเลย
กล้องมันมองไม่เห็นนะลูกถอยไปอีกถอยไปหาป้าเอนุ่น ถอยไปหาป้าเอลูกถอยไปถอยไป
ค่ะ
จ้ามจะได้เห็นหมดตัวนั่นแหละถอยไปหาป้าเอกถอยไป
ยืนเหมือนนางสาวไทยเลย
พระเอกพระเอกหลบหน้าเลยพระเอก
ยืนเหมือนนางสาวไทยเลยทำมือ
ตาเอ เอก
ต่อไปในอนาคตใช่ไหมลูก
เอ้ย ใส่ชุดนักเรี
คุณครูบอกให้ถ่ายรูปเล่นก็ได้แต่ต้องให้เห็นชัด
ยน
อืม ผมยาวแล้ว
มีลูกนี่
เอารูปนี้ดีกว่าเดี๋ยวได้ ไปอัดไม่งั้นเอารูปนั้นแหละก่อนจะได้ชัด
พอดีอะลูกได้ใส่
เนี่ยลูก
มองกล้องหน่อยสิ
ระวังระวังลูกระวัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะยับลูกมัน
ระวัง
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักน่ารักมากเลย
ยับ ให้ไปเอตัดเอาไปดิ
โอ้น่ารักจังเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ตัดเอาไปไหม ตัดแบงค์ไปไหม
ตัดได้ปะเนี่ย
ตัดได้ ไอ้แค่หันมานี่ลูกหันมานี่เร็ว มองนี่สวย
ๆอย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะคะอย่าเพิ่งกระโดดนะคะ
เอ้ย เอ้
มองกล้องเลย
ย เอ้ย
มองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลยค่ะ
เอ้ยจะได้ไปโรงเรียนแล้วสวัสดีกล้องสวัสดีป้าเลยเร็วสวัสดีสวยเร็วสวัสดีค่ะสวยๆเร็วสวยๆ
ค้างไว้สวัสดีค้างไว้สวัสดีค้างไว้
อ่ะสวยๆสวยๆสวยๆใหม่ดิ
ค้างไว้
สวัสดีค่ะจ้าเก่งครับ โอเค แจ๋
เก่งมากค่ะเก่งมากเลยค่ะ
วแจ๋ ว
วานอนจบแล้วชมข่าวภาค